สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา10 บาท2สีวาระ ครบรอบ100 ปี กรมชลประทาน มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาท2สีวาระนี้ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2545 ครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังก็มีตาของกรมชลประทานนะครับผม ถ้า จะให้เรียกกันก็คือตาพระพิรุณทรงนาคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญมีความสวยงามนะครับ 2545 ปีนี้อีกพรุ่งนี้มะรืนก็จะเป็นปี 2565 ก็เท่ากับเหรียญนี้มีอายุ 20 ปีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาตั้งแต่หรือจัดหามาตั้งแต่ปี ที่ออกใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ ก็เก็บมานี่ก็ 20 ปีนะครับนี่เก็บมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่ต้นนะครับไม่ใช่มาซื้อมาหาเอาพ.ศ. ปัจจุบันนะครับ เก็บมาแต่เดิม ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการ เหรียญเหล่านี้ไปสะสมก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับยินดีแบ่งปันให้ครับผม ขอบคุณครับ